พวกเรามานั่งกันอยู่ตรงนี้ ที่นี่คือหอธรรม นั่งกันอยู่ในวัด ในศูนย์ปฏิบัติธรรม ในช่วงของคอร์สปฏิบัติธรรม พอผมให้ท่านนั่งสมาธิ ท่านนั่งหลับตา รู้ลมไปได้สามสี่ลม พักคิด ความคิดเริ่มเดิน เพราะมันเคยคุ้นมากกับความคิด เพราะเราคิดตลอด เราเคยรู้ลมที่ไหนนะ ความคิดก็จะเดินไปคล้ายๆฉายหนังไปเรื่อยๆ ปุ๊บ ลึกลงไปแล้ว เกิดดำริเรื่องนั้นขึ้นมา เริ่มดึงเรื่องนั้นออกมาจากแฟ้ม มานั่งดูแล้ว ทีนี้จิตเริ่มฝังไปในเนื้อเรื่อง แล้วก็สักพักก็เกิดเป็นอารมณ์ นั่งๆถ้าเกิดเป็นอารมณ์ ถ้าสมมติเราดึงเรื่องที่ไม่ดีขึ้นมา เรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกับใครขึ้นมา ขณะนั้นเริ่มเกิดอารมณ์แล้ว พอเกิดอารมณ์ปั๊บวิญญาณก็ตั้งอาศัยเลย พอวิญญาณตั้งอาศัยปั๊บก่อให้เกิดภพ ภพใหม่ยังมี ขณะที่นั่งนั่งอยู่ในหอธรรม กายของท่านเนี่ยนั่งกันอยู่ในหอธรรม ห้าสิบคน แต่มันเหมือนเอาครอบแก้วมาครอบแต่ละคนไว้ แต่ละคนเริ่มอ่ะสมมติคนแรกเริ่มคิดเรื่องเครียดแค้น ท่านได้ก่อภพของสัตว์นรกขึ้นมา กายเนี่ยอยู่ในหอธรรม ดูเหมือนกับนั่งสมาธิ ดูเหมือนนะ เพราะมันอยู่ในท่านั่งแบบเดียวกัน ดูเหมือนกับนั่งสมาธิ แต่ข้างในไม่ใช่ ข้างในกำลังก่อภพสัตว์นรกอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ได้เรียกนั่งสมาธิ แค่เปลี่ยนที่นั่งคิดจากที่บ้านมาเป็นที่วัด ไม่ได้เรียกนั่งสมาธิ มันเปลี่ยนท่านั่ง ถ้าถ้านั่ง <coughs> ถ้านั่งนั่งท่านี้อยู่ที่บ้าน กำลังกินข้าว แล้วก็นั่งท่านี้อยู่ที่บ้านเนี่ย นั่งท่าเดียวกันกับตอนที่อยู่ที่บ้าน แล้วท่านก็เปลี่ยนที่นั่งคิดเฉยๆ เคยนั่งคิดแบบนี้แต่อยู่ที่บ้าน แต่วันนี้มานั่งคิดที่วัด เพราะฉะนั้นไม่ต่าง ไม่ได้มาปฏิบัติธรรม กำลังนั่งคิดอยู่ กำลังนั่งเหมือนเดิมมาแหละ ถ้าใครมาจากประเทศไหนเยอรมันอะไรก็ก็เปลี่ยนที่นั่งเฉยๆมานั่งอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ เปลี่ยนที่นั่งคิด ถ้าไม่ได้มาฝึกปฏิบัติ แต่ถ้าฝึกปฏิบัติ มันต้องเข้าไปรู้ทันแล้ว ต้องตัดทัน แต่นี่ถ้าปล่อยมาจนถึงภพใหม่ย่อมมีเนี่ย ท่านกำลังนั่งเครียดแค้นบ้างอ่ะบางคนอ่ะเมื่อวานได้เสื้อตัวใหม่มีคนชมโอ้ยนั่งยิ้มอยู่ หลง กับ ความคิดกับ อย่างเงี้ยบางคนก็นั่งเผลอเมอ แล้วก็บอกว่าเวลามาถามผมก็อาจารย์มันเป็นอะไรมันว่างๆมันไม่ได้ว่างหรอกมันเผลอ มันนั่งโง่ไปงั้นแหละนะ นั่งเผลอไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นกำลังสร้างภูมิของเดรัจฉาน เป็นบ่อยไหมล่ะ เป็นบ่อยก็สร้างความถี่ไว้เยอะ อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นให้เราเห็นเลยว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่มีสติเนี่ย เราจะเข้าไปหลงอยู่ในอีกโลกหนึ่ง มันเป็นโลกมืด เป็นโลกที่ไม่มีจริง มันเป็นโลกของความคิดเป็นโลกของความ ความไม่จริงเมื่อไหร่อยู่ในโลกของความคิดเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยภพก็มี แล้วก็เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นบ้าเป็นบออยู่กับนั่งคิดอย่างนั้น คนหนึ่งก็คิดอย่าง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 แต่มานั่งอยู่ในที่เดียวกัน สมมติว่าสามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ยสมมติว่าคิดกันคนละอย่างนะคนหนึ่งคิดเรื่องสัตว์ ทำให้เกิดความเร่าร้อนใจบีบคั้นอาจเป็นสัตว์นรก อีกคนนั่งคิดเรื่อง โลภอยากได้โอ้อยากได้จริงๆคับแค้นใจ ยิ่งคิดอยากได้จากการกลโกงอะไรทั้งหลายอ่ะจริงๆภพของเปรตอย่างเงี้ย อสุรกายโอ้ยที่ฟังเนี่ยกูรู้หมดแล้วกูศึกษามายิ่งกว่านี้อีกนี่เรื่องหมูหมูนะไอ้นี่เริ่มก่อภพของอสุรกายขึ้นมานะเซลล์จัดเนี่ยกูเก่งกูแน่กูมีแต่กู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 อย่างเงี้ย กูว่าดีกว่าใครๆกูว่ารู้หมดนะพวกนี้กำลังก่อภพของอสุรกายขึ้นมา ตายไปก็เพราะว่าพวกนี้มันอยู่ในโมหะทั้งนั้น ทีนี้ถ้าฝึกมามีสติก็กลับมารู้ลมพอรู้ลมปั๊บพบ ความคิดมีไหม ไม่มีอ่ะมาลองมาลองดูหน่อย ให้ทุกคนรู้รู้ลมไว้ ตอนนี้รู้ลมไว้ ไม่ต้องนั่งสมาธิหรอกลืมตาดูผมก็ได้แต่ว่ารู้ลมหายใจไว้ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆรู้ลมหายใจไว้ ทีนี้ผมให้ท่านคิดถึงห้องนอน ห้องนอนที่ท่านเพิ่งนอนเมื่อคืน มีผ้าปูที่นอนแบบไหนสีอะไรปลอกหมอน สีอะไรอะไรอยู่ตรงไหนตุ๊กตาอยู่ตรงไหนอะไรคิดเอาให้เห็นภาพเห็นภาพยังครับ ห้องนอนท่านเองไม่ยากอยู่แล้ว อ่ะกลับมารู้ลมไว้ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆอ่ะทำความรู้สึกไปไว้ที่ก้นครับ ก้นที่กำลังถูพื้นสัมผัสพื้นอยู่เนี่ย นะอุ่นไหมแข็งไหมร้อนไหมอาสนะนิ่มไหมนะความรู้สึกของท่านนิ่มไหม นะเอาให้เข้าไปรู้จริงๆเลย ขณะที่ท่านกำลังรู้ก้นเนี่ยยังมีภาพห้องนอนอยู่ไหม ไม่มีรู้ลมไหม ไม่รู้ ตอนที่ผมบอกให้รู้ลมมีก้นไหม ไม่มีพอผมบอกมีก้นมีก้นเลยนะ เออใช่เฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่มีก้นเลยพอบอกมีก้นก็ก้นมีขึ้นมาเชียวนะ อ่ะรู้ลมไหม เอาละแค่นี้ก็พอ สังเกตไหมว่า ผมบอกให้ไปรู้อะไรมันก็มีอยู่ตรงนั้นขึ้นมา พอบอกให้คิดถึงห้องนอนก็มีความคิดถึงห้องนอน ลมไม่มีก้นไม่มี พอบอกให้รู้ก้น มันก็จะเข้าไปสังเกตสัมผัสที่ก้นลมมีไหมไม่มีไม่รู้ด้วยว่ามีอยู่ ความห้องนอนล่ะโอ้ไปนานแล้วนะ เอ๊ะแล้วยังไงเนี่ย ผมไปบรรยายครั้งหนึ่งนะ มีคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายกำลังจะตายแล้วมีลูกสองคนอายุสามสิบห้าปี ผมก็ให้เขาทำอย่างนี้ แล้วก็ให้คนทั้งห้องประชุมในวันนั้นเนี่ยทำแบบเดียวกัน เสร็จแล้วผมก็ถามเขา ผมก็บอกให้เขาคิดถึงมะเร็ง คนที่นั่งอยู่ในห้องประชุมใครที่เคยเป็นโรคร้ายใครที่เคยผ่าตัดใครที่เป็นไม่สบายอะไรให้คิดถึงตรงนั้น ขณะที่ผมให้เขาคิดถึงมะเร็งผมก็บอกต่อไปว่า ให้เขาคิดว่าอีกไม่นานเขาจะตาย ทุกคนที่เนี่ย อีกไม่นานคุณกำลังจะตาย ตายเพราะโรคร้าย ตายเพราะโรคต่างๆที่คุณเป็น คุณจะต้องจาก คนที่คุณรัก จาก ลูกของสองคนของคุณไป ถึงตอนนั้นผู้หญิงที่เป็นมะเร็งนั่งร้องไห้ เขานั่งร้องไห้ ผมบอกให้รู้ลมไว้ เขาเปลี่ยนกลับมาอยู่กับลมหายใจ จากนั้นผมก็ถามเขาว่า ขณะที่ผมให้คุณรู้ลมหายใจอยู่ มะเร็งมีไหม เขาบอกไม่มี แต่มี ขณะที่คุณรู้ลมฟังผมอยู่เนี่ย ลูกมีไหม ไม่มี แต่มี มีอยู่ที่บ้าน แต่ไม่มีในใจ ถ้าไม่มีในใจทุกข์ไหม มะเร็งถ้ามันไม่มีในใจทุกข์ไหม เขาโพล่งขึ้นมาเลย เฮ้ย เราดำริมันขึ้นมาเอง จากนั้นเขาก้มลงกราบ แล้วก็ขอบคุณ แต่เขาบอกว่า นี่ฉันพอจะเห็นทาง เหมือนมันมีปลายแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์เล็ก ฉันรู้ละว่ามันทำยาก แต่อย่างน้อยขอให้รู้มันทำยังไง วันนี้ก็ตายไปแล้ว ตายแบบไหนผมไม่รู้ เพราะผมไม่ได้ ได้ข่าวตอนนั้น ได้ข่าวอีกทีก็คือถามคนที่เคยเชิญผมไปบรรยายนะเขาก็ตายแล้ว ก็หวังว่าเขาคงจะพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แต่เรื่องที่ผมบอกเขา ผมก็บอกเขาว่านี่เป็นวิธี การทำสมาธิหรือว่าสมถกรรมฐานแบบง่ายๆมันยังไม่ใช่ยาขนาดเอกที่จะพ้นทุกข์กันได้จริงๆ ยาขนาดเอก ชื่อวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งก็อาศัยสมถกรรมฐานนี่แหละเป็นฐานที่ตั้ง เพื่อเป็นกำลัง ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเริ่มเข้าใจ เราคิดถึงอะไร เรารู้สึกถึงอะไร สิ่งนั้นมีขึ้นมา เอาแค่นี้เราก็จะเริ่มเห็นนะ เห็นว่าแม้ความคิดของเราเองก็แค่ของเกิดดับ ของเกิดดับมันจะมีค่าอะไรนักหนา มันเกิดขึ้นแล้วดับ เกิดขึ้นแล้วดับ ถ้าเรานั่งสมาธิ อย่างถูกต้องจริงๆ ขณะที่เรารู้ลมเราเห็นว่าความคิดดับ เดี๋ยวเผลอแป๊บหนึ่งไม่รู้มันเกิดตอนไหนแล้วแต่มันเกิดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพอมีสติอ่ะเผลอคิดอีกแล้ว กลับมาอยู่กับลมหายใจความคิดดับ ไม่สงสัยบ้างหรือว่าเราอยู่กับอะไร เราทุกข์อยู่กับของไม่มีตัวตน เราทุกข์อะไร ผมถึงบอกว่าถ้าเราพัดเนี่ยเรายังมีลมนะ กระทบจริงๆแต่ความคิดน่ะอยู่ที่ไหน แล้วมันคืออะไร ไม่สงสัยกันบ้างเลยเหรอ เขาไปหลงเป็นตัวเป็นตนเป็นตุเป็นตะ แล้วก็นั่งก่อทุกข์นั่งระทมอยู่ด้วยตัวเอง ออกมาจากโลกมืดนี้ไม่ได้ ยิ่งถ้ามีเรื่องหนักขึ้นหนักขึ้นสมมติว่า อกหักล้มละลายมีปัญหากับครอบครัวบ้านแตกสลายขาด ลูกเป็นโรคร้ายหรือเราเองเป็นโรคร้ายทีนี้มันจะวนคิดไม่หยุดเลยนะ เรื่องนี้เพราะว่าเราไม่เคยฝึก ทีนี้มันจะคิดไม่หยุดเลย แล้วคิดเรื่องอะไรคิดเรื่องอกุศลทั้งนั้นนะพอคิดแล้วใจเป็นอกุศลทั้งนั้นคิดแล้วใจก็ตก แล้วใจก็เศร้าหมอง โอ้เข้าใจแล้วทุกอย่างอยู่ที่ใจผมได้ยินคำนี้มาเป็นหมื่นครั้ง ของคนที่ไม่ปฏิบัติโอ้เข้าใจแล้วเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ เข้าใจแล้ว แต่เห็นเวลานั่งก็ทุกข์แทบตาย ก็ใช่ทุกอย่างอยู่ที่ใจใครก็รู้ แล้วทำได้ไหมล่ะก็เหมือนกันเหมือนกับคนขี่จักรยานเมื่อกี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณเข้าใจคุณทำไม่ได้หรอกคุณขี่ไม่ได้ เพราะคุณไม่เคยขี่ด้วยซ้ำไม่เคยคิดจะละอกุศลไม่เคยคิดที่จะละความคิดปรุงแต่งนี้ได้เลย แล้วไม่เคยฝึกด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นแค่มันนั่งเนี่ยเรารู้เลยว่านี่ถ้าเป็นวินาทีก่อนตาย เลขห้านาทีเราจะตายเลขถ้าผมบอกว่าเดี๋ยวเรานั่งสมาธิกันสิบห้านาทีถ้านาฬิกาตีเมื่อไหร่คุณตาย ลองดูซิว่า สิบห้านาทีนั้นน่ะคุณจะนั่งสงบสงบได้จริงไหม ถ้าเรารู้ก่อนนี่นะ ว่าอีกสิบห้านาทีข้างหน้าเราจะตายนาฬิกาตีเมื่อไหร่จะตายแน่ เอาละต้องนั่งให้สงบแล้วเที่ยวนี้ นะ ทำไมสงบก็ตายแน่ทีนี้ยิ่งพลาดเลย ยิ่งพลาดเลยตายครับ เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เคลียร์ที่บ้านเลยแล้วลูกอีกอะบ้านยังผ่อนไม่หมดเลยประกันยังไม่ได้ต่อเลย คือมันมั่วเลยทีนี้ นี่รู้ก่อนนะยังเอาไม่รอดแล้วถ้าไม่รู้เลยจะขนาดไหนเนี่ย นั่งนั่งเครื่องบินแล้วหล่นตุ้มลงไปเลยอ่ะ เอ็ม เอช สิบเจ็ดบ้างอะไรบ้างที่เราดูข่าวเนี่ย โอ้น่าสงสารนะนั่งไม่รู้เรื่อง เวลาผมขึ้นเครื่องบินนะแล้วผมมองออกไปที่สนามบินอยู่หน้าต่างเครื่องบินโค้งๆเวลาผมมองไปผมรู้เลย ตอนที่ เอ็ม เอช สิบเจ็ด จะขึ้นเนี่ยทุกคนมีความรู้สึกเหมือนกัน ก็มองออกไปอย่างเงี้ย ขณะที่บินอยู่นะวินาทีข้างหน้าจะตกมันยังไม่รู้เลย ไอ้ภาพที่เขาถ่ายเอาไว้ในเครื่องบินที่วิ่งวิ่งอยู่แล้วไอ้ประตูที่มันใส่คาโก้มันหลุด พอมันหลุดปังเนี่ยไอ้ประตูเนี่ยมันหลุดแล้วมันฟาดตัวเครื่องเครื่องตอนนั้นแตกคนที่นั่งกำลังอ่านหนังสือกำลังกระเด็นออกไปนอกแล้วก็หายไปเลย หายไปบนฟ้าเลย ถึงตรงไม่ได้หายบนฟ้าเลยสุดท้ายมันก็ไปตกที่ไหนสักที่เนี่ย คุณลองนึกภาพเลยว่าวินาทีที่เขากำลังจะตายอยู่ข้างหน้าเขายังไม่รู้ก็ยังนั่งอ่าน ไอ้หนังสือสวัสดีอยู่ในเครื่องเลย ยังกดเรียกขอน้ำชามานั่งกินแล้วก็อยู่ก็พลุบ แล้วหายไปเลยทั้งแถวนั่นน่ะ ไปบายบายกันข้างนอกเลยไอ้ที่เหลือนี่กอดเก้าอี้กันแน่นเลยแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจว่าคนถ่ายมันช่างถ่ายได้ยังไงทัน นะ เพราะฉะนั้นวินาทีข้างหน้าที่ใครจะจากไปน่ะเขาไม่รู้นะ เขาไม่รู้นะ นี่ผมให้รู้ก่อนว่านาทีอีกสิบห้านาทีคุณจะตายนะ คุณยังทำไม่ได้แล้วถ้าไม่รู้ล่ะ ไม่ต้องพูดเลย พระเจ้าถึงถามว่าอานนท์เธอทำมรณสติวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ก็บอกว่าเท่านั้นเท่านี้ครั้ง ตถาคตทำทุกวินาทีคือทำทุกขณะ เพราะมันไม่มีอะไร ที่มันจะ อยู่อะไรแบบที่เราคิดเราคิดเอาเอง โลกเนี่ยเราคิดเราหลงอยู่ในโลกความคิด เราจึงไม่เคยพบความจริงเลย